กล้องตอนนี้ก็เราจะมาดู พะโล้เพนกวินเพนกวินนางโง่เพนกวิน
มีคนเข้าอุโมงค์ไปชนพวกเพนกวินเลย
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวมึงรอดูกูตรงนี้นะ
มีอะไรให้มึงเล่นแล้วไม่จำเบียร์ตัวที่เล่นเด้อ
อ๋อ
ลองมั่งมันเป็นเหี้ยอะไรว่ายน้ำไม่เป็น
นี่ มันไม่ตามกูเลยอ่ะ อ๋อกูต้องมีอะไรล่อมันใช่ไหม
คุณมันดีโอเลยอ่ะคุณ
มากู
พี่
เฮ้ย
แบงค์20เป็นวินหัวตังนี่หว่า
เดี๋ยวมันเมา
แบงค์20เลยแบงค์20หรอ
มาแล้ว
ใช่
บอกกูไม่มาแล้ว นี่
ไอ้ตัวใหม่ตัวนึงแล้วตัวเมียว่ายมา
มานอน
แกผิวมันสวยดีเนาะ
เป็นกวินเห็นแก่เงินนะจำเอาไว้เป็นกวินเห็นแก่เงิน
เป็นไง
เนี่ยไม่
อย่า
ยิ้มน้อย
ไอ้สัส
ไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย เอาใส่หมวกสีฟ้าโอเคเจอมาแล้ว
ไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
เออ เป็นกวิน
ตอนนี้เราเหยียบอะไรอ่ะ
แล้วแกเป็นกวินมึงดูกูเป็นกวินไม่ตามกูใช่ไหมเดี๋ยวคอยดูนี่เป็น20เป็น20อ๋อมันมาไม่ได้
เฮ้ยน้องถูดิน้องถูดิไม่เอาตา
มันจะมองตามเราเว้ย
เราต้องเคาะก่อนเคาะแล้วก็ถูอ่ะ ไม่เอา ไม่เอาห่วงตัง
ไอ้เมื่อกี้เนี่ย
ฉันไม่เห็นแก่ตังค์
ฉันเป็นคนดี
กูถูเป็นไงไหม
ไม่ กูเป็น ดูคลิปกูแล้วกัน แล้วกูนึกในประตูเฮีย
39 วันใช้เวลาฟักไข่39 วันโอ้โห
เป็นแม่
มันกี่ชั่วโมงวะ
มึงดูแม่เราก่อน แม่เรา9 เดือน
3,332,239 เดือน
เอ็นกวกไม่ได้แล้วอ๋อกูติด
ออกมาจากด้านนี้แล้วเราก็จะผ่านกับสวนสัตว์เด็กที่มีเต่ายักษ์ซูคาต้าซึ่งเป็นเต่า
ไหนวะ
ขนาดใหญ่มาก
ตู้ขนาดใหญ่มาก
ไหนวะ
ที่อยากเห็นนี่เลยฉันมาเล่นทำบัลลังก์อ้ายใครเป็นไรวะ
เราไป
เล่นทำบัลลังก์ฮอน
ช่วงนี้อากาศหนาวฟันออกปากหกล้มเหรอ
ตึง ช่วงนี้อากาศหนาว
น้อย
นี่มันแบมือแบเท้าของพ่อของแม่กินนี่นะ พฤติกรรมเพนกวิน โคตรเพนกวินเลย เอาหาย เอาสัตว์เพื่อนทำไม
ตามหายตัวไป
พฤติกรรมเพนกวิน
ถ้ามึงตามไม่ทันมึงก็จะมึงไม่เห็นกูแน่
โอ้ยนก
ระวังจิกหน้า
สวัสดีครับ อาฮิปโป ไฮนกโง่
เฮ้ยเจ้าหมาเฮ้ยเจ้าหมา
แบคคิว
มึงเห็นกูเป็นหมาในสายตามึงหรือไง
ใช่มาน่ารัก แม่ แม่ นี่คือเต่าบก โอ้นี่มันเต่าสุกตา เต่า
แล้ว
โอ้
ไม่
เต่าใหญ่ที่สุดในโลก
คนละตัว
เต่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก สุดยอดมากครับโอ้โหตัวโคตรใหญ่เลย
คนละตัว
นี่คือเต่ายักษ์สุคาต้า
กระดองมันแตกกัน
ใช่ไหม สวัสดี รออยู่สวัสดี
อาจารย์เต่าไว้ในโมกลอาจารย์เต่าอาจารย์เต่า
อาจารย์โยดา
สวัสดีพวกเราเต่า ทำไมปากนายเป็นสีเขียวล่ะชักว่ามาได้นายอ่ะ
โอ้เต่า
ทั้งหมดเต่าสีเขียว
ไอ้สัส นี่ก็สิทธิ์กูจะทำหากูเลยอ่ะ
ข้าพเจ้าเต่า
เอะอะน้ำเบ้า อะไรของนะ
นั่นมัน
เจ้ามนุษย์แกกำลังทำอะไรอยู่
เหยี่ยวนี่นะนั่นมันเหยี่ยว
เจ้ามนุษย์กำลังดูทายฉันอยู่
นั่นมันเหยี่ยว
นั่นมันเยี่ยวนี่
เหยี่ยว
ไอ้เหี้ย
ใคร
โอ้ทีแรก
กันโจโซลัสไหน มันมีตัวเดียวก็พอ
ห้ามผม
ทำหน้าตอนนี้ไม่ทำหน้าตอนนี้
เบคบอยมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
โต๊ะเขาไม่อยากทีเล็กไอ้เหี้ยดิ
อันนี้ทีเล็กอันนี้ทีใหญ่
ติดครับทีติดทีติด
ทำไมพี่บอยติดพี่บอยออกไม่ได้
ออกไม่ได้มันติด บิ๊กบอย
พี่แป้งไม่ได้รับบิ๊กบอยอ่ะ มึงก็ให้กู เขาบอกห้ามโหน
ตัวใหญ่มาก
นี่
อ๋อ
อ๋อให้บอกไอ้ห้าแขนอ๋อ
ขี้เต่าขี้เต่า ขี้เต่าที่มันออกมาจาก
Jesus Christ ดึนดึน
โอลิฟอ
ไข่
ชีดีพอใจโน
ไฮโนซอ
ซอ มีพึ่งอยู่ในปากมัน
กระดกลิ้นได้ด้วยเฮีย
มีพึ่งอยู่ในปากมัน
แต่กูเรียกเขาแล้วคือก้อนหิน
ที่มันออกมาไม่ได้
ก่อน โอ้ดูไข่หูไข่เขาเท่เลยหันมา สับแผ่นป้ายแม่ก็นึกมึงถือไข่กู
ไอ้เหี้ยตัวขาดครึ่ง
โอ้ Jesus Christ ไม่แปลกทำไมตายมานี่มานี่มานี่
นก
นก
สวัสดี มึงเห็นกูเป็นไก่มึงเห็นกูเป็นหมาในสายตามึงหรือไงไรจิกไอ้เหี้ย
นี่คือวิธี ไก่บ้านไก่บ้านโอ้
เฮ้ยนั่นหมานั่นหมานั่นหมา
หมาห้องอ่ะ
นั่นไก่
กระต่ายใช่ไหมวะ กระต่าย
น่ารักกระต่ายของพี่เอก
กระต่ายที่มันมองหน้ากูดิเฮ้ยถ่ายก็ไม่ได้หรอกกูหลับตาอยู่
กระต่ายของพี่เอกเลยก้อนเมฆ ทันก้อนเมฆเว้ยทันก้อนเมฆล้างมือ
โอ้ ทันก้อนเมฆ ฝากถือหน่อยคุณจะบุกส้นเท้า อันนี้
เอ้ยนั่นไก่เฮ้ยนั่นไก่มึงเห็นกูเป็นไก่ในสายตามึงหรือไง
ไก่ ไก่กี่เลย
เฮ้ยเถอะ
เอ็นเดอร์พอ
กูเห็นตั้งนาน
นั่นบินไปนู่นแล้ว
หาหนอนกินก่อนอันนั้นไงไก่ มึงด่ากูมันไก่เหรอสัตว์กูไปดีกว่า
เอางี้เดี๋ยวเรามาแข่งกันตรงนู้น
วิ่งเหรอ
สักพักเว้ยเราไล่ต้อนมันมันจะไล่ต้อนเราเว้ยเชื่อว่า
เดี๋ยว เราวอดแป๊บนึงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ถ่ายนี้ก่อนถ่ายนี้ก่อน
กูอยากกิ้งลงไป มีตัวเหี้ยอะไร โอ้โห
มา อะไรวะ มาครับโอเค มาครับตัวอะไรวะเนี่ย ตัวเฮียอะไรเฮ้ยไฮฮิปโปกูเรียกฮิปโปหมด
นั่นไงไปดูดิเนี่ยตัวอะไร
ตัวเฮียไม่รู้
อะไรวะ
เก่งธรรมดา
เก่ง
เก่งเก่ง
เฮ้ยเก่งไฮฮิปเก่งไฮเก่งฮัลโหลเก่ง
เฮ้ยเฮ้ยเก่งฮัลโหล
เฮ้ย what's up เก่งเก่งขี้แตก
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ประเทศไทยอยู่นี่
ดูหน้ามัน หน้าโคตรเหมือนกูเลยถ่ายยังถ่ายไม่เหมือนเลยดูกินใบไม้แม่งเลย มองกล้องก่อนเก๊กนี้มีการหยุดมองกล้องแล้ว
เฮ้ยตอนนี้เก่งอะนะ
มีการหยุดมองกล้องแล้วเอ้ยคนถ่ายเอ้ย
ภารกิจมันต้องเหมือนในวอลเป็น
เอ้ยถ่าย นี่เก๊กไม่ใช่ว่าไม่ถ่ายคนถ่ายไอ้สัตว์มันก็ถ่ายกูจะได้แดกข้าวไหมเนี่ย
มึงอายุเท่าไหร่แล้วกูเก่งแดกข้าวเก่งเนี่ย ชวนมันแดกข้าวไอ้สัส